ตัดได้เลยค่ะ เอาอินเทอร์เน็ตเป็นไรอ่ะ อินเทอร์เน็ตจะมาบ้งตอนนี้ไม่ได้นะคะ ตัดเลย
LHK มาแล้วจ้า
ลูกค้าคะไหมพรมสวมหัว เอ้าลูกค้าลองดูแบบลงสด ลงสดลงใหม่ รหัสมันมีสองป้ายอ่ะ ญี่ปุ่นอ่ะ มันมันมีสองป้ายนะคะ
หนึ่งตัวครับ
มันมีสองป้าย ไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใส่นี้
เอาไอ้นี่ให้พี่โอ๋อันนึงดิไม่อ่ะ
ไม่เป็นไร
เขียนว่า LHK นะลูกค้าค่ะ รหัส LHK ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์จ้ะ ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์กระสอบหนึ่งประมาณ
กระสอบ
กี่ตัววะ
หนึ่งร้อยตัวบวกลบค่ะ
อ่า สี่สิบห้ากิโลนะ สวยสวยอ้วนอ้วน
ร่อนเล็กร่อนใหญ่
อ้วนอ้วนเลย
สีสันพาสเทลแบบว่าน่ารักมาก
แบรนด์ออกดีมาก งานนี้คือตัวนี้คือสวยเลยลูกค้า มาแรงเหมือนกัน อยากได้สัญชาติไหนคือบอกได้ สวยตัวนี้ก็สวย
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังบอกว่าชัดกระจายกระจายเลยแม่
ถ้าตอบกัญชาพี่รอแป๊บนึงนะ
ตัวนี้
เพราะว่าตอบไม่ทันเลยทีเดียว ตอบไม่ทันเลยทีเดียววันนี้ก็หนาวเหลือเกิน
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ก็สอบใหม่เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัวประมาณ หนึ่งร้อย ตัวบวกลบนะคะ
อันนี้ จียู แน่นอน ตัวนี้ จี ยู แน่นอนใช่ไหมใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ลูกค้าจียู Uniqlo ไม่ต้องห่วงนะ
แบรนด์เขาแบบ น่าดูน่ารักอ่ะของทรงอะไร
เออ น่ารักมาก ความร้อนความเปียนะลูกค้ามันคือลูกค้าเห็นชัดเปล่าไม่รู้แต่สวยมากเขาดีคือสวยมาก
อุ้ยชอบตัวนี้ดู
อืมอ๋ออะไรอเมริกันอโฮลิกนะ
American Holic อุ้ย
ลูกค้าแบรนด์ฉ่ำ
ความใหม่ของเขาหอมด้วย
ญี่ปุ่นอ่ะเขาชอบทำแบบแขนแบบ
บอลลูนบอลลูนเนาะ
พองพองเออน่าร
ฟองฟองั
ก
เนี่ยน่ารักอ่ะ
สไตล์แบบแบ๊วแบ๊วสวยมากญี่ปุ่นอ่ะลูกค้าสวยจริงๆ
ชูกาเบ ลชูกาเบล โอ้แล้วเบล
ความใหม่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ใครอยากได้เยอะบอกนะลูกค้านะ
เดี๋ยวแบรนด์นะโนนี่แบรนด์นะเนี่ย
ใช่แขวนไว้ก่อนแบรนด์อะไรไม่รู้ตอนนี้รีบ ลูกค้าวันนี้หนูรีบมารีบไปเลยนะแต่รีบเปิดให้ลูกค้าก่อนใครอยากได้ตัวรีวิวบอกได้เลยตัวนี้สวยหวานค่ะบอกเลยว่าสวยหวานล็อกผ้าใหม่ญี่ปุ่นนี่คือผ้าใหม่มากๆ
ใช่เลย ดูสิ
อืม นี่ จียูแน่เลย
เนี่ยตอนนี้กำลังหนาวเลยนะแม่นะขายดี มาก
อันนี้ของโอลิฟโอลิฟอุ้ยโอลิฟน่ารัก
item หน้าหนาวขายดีมากขายดีทุกสัญชาติเลยไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น
ใช่สัญชาติ
ยู เอส
ดูโบนาง อันนี้เป็นโบข้างหลังนะคะ แล้วข้างหน้าก็คือ
อุ้ยน่ารักตัวนั้น
เห็นเปียไหมลูกค้าเห็นเปียเปล่าไม่รู้ ในในกล้องเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เนี่ยต้องดูใกล้ๆตอนนี้จะออกเหมือนแบบคล้ายๆเนื้อเงาๆเหมือนเนื้อกำมะหยี่
น่ารัก
มันจะเล่นแสงนิดนึงนะ โยกให้ลูกค้าดูแต่เปียคือแบบ
ข้างหลังก็น่ารัก
เปียน่ารักมาก เอาตัวนั้นเห็นแล้วเหรอ
แม่ดูน่ารัก
โตแล้ว
สวยมาก อันนี้ของอะไรลูกค้าสวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย เผื่อใครเล่นแบรนด์นะ มันจะมีขนหน่อย สีดำนะคะ ดำคือดำขลับเลยอ่ะ
ใครอยากได้สไตล์มินิมอลมาจ้างานญี่ปุ่นเลย
น่ารักลูกค้างานสวยเลย ใครชอบความเปียความอ้วน ความแบบเบาๆใสหวานๆ
มาเลย
ต้องเล่นอันนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดตัว เอส ดับเบิลยู เอช ได้ด้วยมีหลุดสองลูก เฉพาะลูกค้า F ในไลฟ์อย่างเดียวเลย จะได้แบบว่าพร้อมๆกันเนาะ
ใช่แล้ว
หลังบ้านคือถามกันฉ่ำเลยตอนนี้ เพราะว่าลูกค้าหลายคนก็สวิตช์มาเล่นญี่ปุ่นลูกค้าเลือกได้
เนี่ย น่ารัก น่ารักแม่ดูดิ บางท่านชอบสีสันแฟชั่นไปจีนนะจ๊ะบางท่านชอบสไตล์มินิมอลหวานๆพาสเทลมาญี่ปุ่นเลยแม่
ใช่ มีทุกสัญชาติจ้ะ แล้วแต่พี่พี่จ๋าเลือกเลย
ยู เอส ราคาเบาๆก็มี
ดูดิ น่ารัก ยู เอส เริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เดี๋ยววันนี้จะเปิดไหมพรมคริสต์มาสให้ด้วยนะ
เนี่ยอันนี้ทรงขอบนะเธอ
เออน่ารัก เปิดให้ดูทุกตัวแหละแม่ ลองดูก่อน มันน่ารักมาก มันสวยหวาน มันแบบเบาๆ เห็นไหม สวย
กันหนาวได้ทำงานในออฟฟิศในห้องแอร์ได้เลยคุม
ไอ้นี่
ไอ้ขนฟุ้งฟิ้งเราก็ยังมีอยู่นะพี่ๆ
ไม่มาเหรอ
อะไรอ่ะ
หนึ่งปีเรามาเยอะมากหมดแป๊บเดียวหมด
อะไร
ไอ้เนี่ยคนอย่างเนี้ยคน
บีดเหรอ ยังไม่มา นี่ขาสีน้ำตาลสวยมาก
เหมือนมากคือ
นี่
นี่สวยมากลอนสวย
น่ารัก
ลอนอ้วน ลอนหวานมาก
มือหนูคือแบบ
โกะ นิโก้
นี่ก็นิโกะจ้ะแม่จ๋า
วายนิโก้สองเหรอมาไม่ใช่เออนิโก้ว่ะ
น่ารัก
อุ้ย นิโก้สองตัว ใครได้ลูกนี้ ไซส์สามกับไซส์สี่ค่ะนิโก้ ลูกค้าตัวเนี้ยหนูบอกเลยมาแรงมากสำหรับญี่ปุ่น มี rate ส่งให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้ารับเยอะนะ
รับรีวิว LHK พิมพ์รับได้เลยนะแม่พิมพ์รับ LHK ได้เลยนะ
ใครเอาบอกนะ ลูกค้านี่นิโกะสองตัวซ้อน สีน้ำตาล น้ำตาลกะปิตัวนี้ ดูความเปียความอะไรของนาง สวยอ่ะ บอกเลยว่าสวยขอบคุณมากๆแค่นั้นแหละ
นี่น่ารัก
ใครเอาลูกรีวิวบอกใครอยากดูงานอะไรเพิ่มเติมบอก แต่ช่วงนี้หนูจะขายหน้าหนาวแบบ
มีเสื้อคอเต่าไหมคะ
คอเต่ามีพี่พันหกเก้าสิบ
เสื้อคอเต่า มีเป็นผ้ายืดได้ไหมแม่
แต่เป็นผ้ายืดนะคอเต่าผ้ายืดเพราะว่า ขายขายเหมาไอ้ตัวไหมพรมหมดแล้ว
น่ารัก
แต่รุ่นเนี้ยมาจะผสมคอเต่าคอวีคอกลม แต่น่ารักมากนี่แบรนด์แน่เลย
อาจจะมีผ่านหน้าเล็กน้อย
ใช่ อันนี้ของวิสค่ะนี่ว่าละ
ที่
สวย โอ้ยปวดหลัง
เนี่ยเขาเต่าพี่ที่
อ่า ก็จะปนมาบ้าง จี ยู ใช่ป่ะ อืม ลูกค้าแบรนด์มันเยอะ
คือซื้อไปนี่ขายแบบ
แล้วตัวนี้คือมาแรง ปีนี้มาแรงจริงๆญี่ปุ่นอ่ะ
ขายได้แทบทุกตัวแม่ ขายได้แทบทุกตัวถ้าไม่ขาดแบบหนักๆไม่เจอซึ่งไม่เจอเลยแม่จริง
ใช่ ไม่เจอนะ ยังไม่เคยเห็นเคยเจอหนักๆนะ เสียในที่นี้ของเราก็คือแบบเลอะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบ้าง อันนี้สีดำมองเห็นยาก
ๆมีบ้างอยู่แล้วเนาะ
ก็ลูกค้าดูได้เลยเราโชว์หมดเลยล่ะ แต่น่ารักอะบอกตรงๆว่าญี่ปุ่นคือ แล้วคือคือเรื่องของเรื่องอะปีเนี้ยเทรนของสีคือสีน้ำตาล พอเทรนของโลกอะมันเป็นสีน้ำตาล ปีนี้ญี่ปุ่นเขาก็มาด้วย เขาก็จะออกมินิมอลแบบเนี้ย น่ารักเลยอะลูกค้าดูดิ น่ารักเลยแล้วปีคือไม่ต้องห่วงแล้วป้ายวิวอะ เขาขายด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว
บ้านนี้ไม่ขึ้นเลยอะ
ไม่คือหรอคะพี่โต้งดูนะ
อ๋อขึ้นละ
อ่ะพี่ประคองได้ใช่ไหมพี่ประคองเอาไปคะขอบคุณค่ะพี่ประคองเอาอีกไหม
ใช่ค่ะ
สวยเชื่อลองไม่ผิดหวังจริงๆงานเขาสวยเขาญี่ปุ่นอ่ะป้ายนี้หนูขายมานานแล้วด้วยป้ายวิวคือการันตีด้วยป้ายของเขาอยู่แล้วเนอะงานเขาดี สวยจริงๆเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ใหม่ทุกตัวใครรับอีกบอกนะลูกค้า ใครรับอีกบอกนะคะ
กระสอบคละไซส์ปกติเลยนะแม่นะ
พี่ประคองอยากให้เก็บก็บอกได้เลยนะคะ
เนี่ย
สวยหวานทุกตัวบอกตรง
ยูนี้ยูนี้
มีพ่อเหรอ
เนี่ยสวย ซื้อไปใส่กับกระโปรงไอจีแล้วก็มีนะแม่นะ
ใช่ พี่ไปดูเลยตอนนี้คือ
ตัวนี้มีทุกลูก
คือเทรนอ่ะมันมันมาจริงๆสำหรับสีแบบมินิมอลนะหนูเห็นเขาใส่สีโทนอย่างนี้กันเยอะแล้วก็ลูกค้าบางคนเนาะคือเขาก็ให้ใส่แบบโทนสีสุภาพเออญี่ปุ่นพี่เล่นไปเลยญี่ปุ่นได้เลย สีสุภาพนี้มาญี่ปุ่นได้เลยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสีนะหนูจะหยิบสีให้ดูเนี่ย เต็มที่ของเขาละ อันนี้น่าจะ จี ยู อันนี้ของท็อป แล้วคือญี่ปุ่นอ่ะ standby ด้วยแบรนด์พวกนี้อยู่แล้วมันต้องมี นะคะความร้อนความเปียกนี่ขนาดแบบแบนๆอยู่นะ ยังไม่ได้อบได้ตีอะไรนะแต่คืออบตีอะไรไม่ยากลูกค้าไปเข้าเครื่อง นะคะเข้าเครื่องเข้าเครื่องเขาเรียกอะไรเข้าเครื่องปั่นผ้าฉีดน้ำหอมก็คือแบบฟูแล้วอะ ร้อนพวกนี้ก็จะอ้วน
ต้นทุนประมาณตัวละยี่สิบนะแม่เนาะยี่สิบไปขายก็แบบว่าห้าสิบแปดสิบร้อยสองร้อยแล้วแต่แบรนด์เลยอะ
จียูเหรอ เออต้น ต้นทุน สิบเก้าบาท
คือถูกมาก
ถูกมากถ้าพี่ซื้อเยอะพี่ยิ่งจะถูกไปกว่านี้อีกเอาสิ นี่อันนี้ก็ท็อป
ซื้อเยอะลดเยอะ
ซื้อเยอะลดเยอะค่ะ ซื้อเยอะลดเยอะ
เหมาพันเรามีเลี้ยงแล้วเรามูฟส่งให้ได
เหมาพันร้อยลูกเราก็ไปให้ได้
้ อยู่ที่ไหนเราก็ส่งนะแม่นะ
เนี่ยลูกค้ามันหวานมากนะ ถ้าลูกค้าแบบไปแบบขายคนที่ไปเมืองนอกใช่ไหม เขาใส่คู่กางเกงอย่างนี้รองเท้าผ้าใบเขาก็ไปนะ คือมันสวยเลยอะสายหวาน
อ๋อ
ตัวนี้นะคะ มันเน้นสวมหัว ลูกค้าจะเอาผ่าหน้าจะเป็นอีกรหัสหนึ่ง เพิ่งเปิดไปเมื่อวันก่อนมั้ง ช่วงนี้จะเปิดบ่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ใครไม่ทันเดี๋ยวรอลูกใหม่ก็ได้นะ ที่จะเปิดรีวิวหนูจะพยายามเปิดบ่อยๆนะ เพราะว่าญี่ปุ่นมาแรงจริงๆ แป๊บๆหมด แป๊บๆหมด เขาอีกบอกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดสวมหัวให้ด้วย หนูจะเปิดแค่สองลูกนะ ใครพิมพ์ได้ก็คือได้ไปเลยนะ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ มีลูกค้าหลุดมา บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้คือลูกค้าดีนะ มีตัวเลือกเยอะแยะเนาะ พี่จะเล่นแบบสายสายไหนก็ได้
นี่นี่ก็น่ารักนะเนี่ยดำเนี่ย
เอฟได้หมด
ดูผ่าหน้าด้วยนะคะ
ผ่าหน้าเดี๋ยวหนูเปิดสวมหัวก่อนแม่ แล้วก็เปิดคริสต์มาส ผ่าหน้าเป็นพรุ่งนี้กับฮูดเด็กได้ไหม
ใช่ ผ่านหน้าเมื่อวานเพิ่งเปิดไปสวยมาก
เมื่อวานเพิ่งเปิด เดี๋ยวเปิดสลับกันได้ไหม
ใช่ ขอเป็นเปลี่ยนเราก็สลับแล้ว
กลัวลูกค้าเบื่อไง
แม่ค้าแม่ก็มีโรงงานแม่บ้านเหมือนกันนะแม่
ใช่งานแม่บ้านไม่ได้เปิดเลยอะ
ไม่ได้เปิดให้เลยแต่ว่าขายออกทุกวัน
เอวยืดเทพี ลีนินเยอะ ไม่ได้เปิดเลยจะหมดแล้ว ไม่ได้เปิดเลยงานแม่แม่ไม่ได้เปิดเลยมัวแต่หน้าหนาวยังอยู่
แต่ว่าตอนนี้คืองานหน้าหนาวแบบปังสุดแล้วแม่เพราะแม่แม่เขาก็หนาวแล้วเนาะภาคเหนือภาคอีสานอะไรเงี้ย
ใช่ ต้องมีขายนะ แล้วก็ฝากกำลังใจถึงชาวหาดใหญ่ด้วยนะ
ภาคใต้ใช่สงขลา
คะอืม สงขลาสตูลเนาะทางเราเดี๋ยวมีช่วยเหลือไปอยู่แล้วเป็นแน่นอนเราทำกันประจำอยู่แล้วนะลูกค้าเนาะ
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว
รีวิวหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะกระสอบใหม่
สวยมากลูกค้าดูดิ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รีวิวไปแล้วนะแม่นะ มีกระสอบใหม่นะ สวยทุกกระสอบจริงๆ
เราเปิดเดี๋ยวพี่จะสิบลูกแล้วมั้งแต่จะเปิดให้เรื่อยๆไม่ต้องห่วง
แล้วรีเราจะบอกว่ารีวิวหลังบ้านที่แม่แม่ส่งมาให้สวยกว่าที่เราเปิดอีก
ใช่ แต่เรายังไม่ว่างโชว์เลยรอแอดมินทำลายน้ำก่อน
ไม่ว่างโชว์ ไม่ว่างโชว์
ทำแบบทำไม่ทำไม่ทันอ่ะบอกตรงๆ ช่วงนี้พี่จะเห็นว่าบางทีหนูแบบแคปจากที่หนูแบบในไลน์นี่แหละ เพราะว่าทำรูปไม่ทันเลย มัวมาใส่หุ่นถ่ายทำไม่ทันเลย
คือลงของกันวันเว้นวันเลยอะแม่ต่อเนื่องเลยตอนนี้ของไม่พอ
วันนี้เพิ่งลงอีกสองร้อยลูกค้า
พรุ่งนี้ลงไหม
ลูกนี้ไปยังคะ
พรุ่งนี้ลงอีกไหม จ๋า
ลูกนี้ไปยังคะ
ลูกนี้ไปแล้วค่ะ
ลูกนี้ไปแล้ว พรุ่งนี้ลงให้ใหม่เอาไหมไม่ต้องวันนั้นมันลงแม่งทุกวันเลยเอาปะ
ผ่าหน้าเท่าไหร่คะ
ผ่าหน้าสองพันห้าพี่เห็นรีวิวยังสองพันห้าหนูเปิดไปสองสามรอบแล้วมั้ง
งานนี้ป้ายอะไรคะ
ป้ายญี่ปุ่นป้ายวิวพี่จ๋าเอ้าทำไมไม่ติดป้ายอ่ะ
ญี่ปุ่นป้ายวิวจ้า
อ่าอ่าอยู่ข้างหลัง L H K เปิดบ่อยมากนะคะใครอยากได้ลูกรีวิวเดี๋ยวสองสามวันหนูมาเปิดให้ใหม่แต่อยากจะสลับกับงานอื่นด้วยแต่จะพยายามเปิดบ่อยๆให้อีกนี่แต่จะพยายามเปิดบ่อยๆให้นะคะรหัสนี้เอาเลยใหม่แบรนด์เยอะหัวเยอะผ้าสะอาดขายได้ทุกตัว
น่ารัก
ไม่ต้องไปรอคัด พี่ใส่เครื่องปั่นอย่างเดียวฉีดน้ำหอมคือสวยเลย จี ยู Uniqlo Standby ไม่ต้องห่วงคือมีแน่นอน สี่สิบห้ากิโลเต็มประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยตัว ถ้าลูกค้าชอบผ่าหน้าเราก็มี ผ่าหน้าจะเป็นผ่าหน้าล้วนนะ
ไหมพรมสวมหัวลวดลาย
เดี๋ยวเปิดลูกถัดไปลูกค้ามีหลุดสองลูก ใคร F ลูกรีวิวเอาไปราคาลูกรีวิวนะ
โอโอโอเซ
แจ็คเก็ตเดินป่ามีไหมครับ
แจ็คเก็ตเดินป่า แจ็คเก็ตเดินป่าไม่มีเรามีสกีแจ็คเก็ต
มีแต่เสื้อกั๊ก มีแต่เสื้อกั๊กเดินป่า
มีกั๊กเดินป่าได้มาเออไม่ได้เปิดรีวิวเลย ราคาลดลงมาด้วย กั๊กเดินป่าเราจะได้เปิดตอนไหนวะ อันนี้ จี ยู ไซส์ L อันนี้ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาว
ไม่เรา เมื่อกี้เราโชว์ยัง โชว์ยัง จียูเนี่ย
เนี่ยนี่ Choco Ruffle ที่เธออะ Choco Ruffle อันนี้ จี ยู
แฟนเยอะ
อันนั้นก็ จี ยู แบรนด์มันออกเยอะจริงๆ ตัวนี้พี่ไปหาเชิ้ตขาวนะ เราขายคู่นะ ได้ราคานะใครเอาอีกดอกบอกได้เลยลูกค้า
ก็น่ารัก
ตัวนี้รหัส แอล เอช เค ค่ะหนูโชว์ป้ายสิลูก หนูโชว์ป้ายสิลูก
นี่ป้ายนี้นะแม่นะ
ให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวหนูจะสลับให้ดูแม่ ตรงตรงไหมคะ
ขอกล้องนี้ไม่ตรงค่ะ อ่าได้แล้ว
นะลูกค้านะป้าบ สวยแน่นอนลูกค้า สี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะ ใครอยากได้งานไหนอีกบอกได้เลย เดี๋ยวหนูจะเปิดสวมหัวให้ด้วยนะ ลูกค้า อันนี้คือแบบสลับสลับดูไปแบบ
ตรงไหมอ่ะ
คร่าวๆไล่ไปไล่ใหม่
ต่อสวมหัวเลยนะคะ
ตรงปะลุง
ต่อเลยจ้ะ ต่อเลยไม่ได้ลงไลน์พี่นอนเลยนะ
ตรงลุงตรงปะ
ไม่ อ่า
เราจะให้สิทธิ์ลูกค้า F ก่อนนะ
ลูกค้าแอปในไลน์ได้นะคะลดสองร้อยนะแม่นะ
เอา ชอบตัวนี้ โทรตรงปะ
เนี่ยสวยมาก
ลุงบอกตรง ลุงบอกตรงเหรอ ลุงตรงไหมตรง
จากทางนี้หน่อยค่ะ อ่า
ไปจ้ะ กลัวลูกค้าเห็นไม่ชัด พี่หนูจะไปช้าๆให้ เพราะหนูกลัวพี่เห็นไม่ชัด แต่สวยมากจริงๆ เอาเลยเชื่อหนู มันคือดีอ่ะ พันเก้าเก้าสิบนะคะ ลูกค้าจะเอาเยอะพี่ก็บอกได้นะ เรามีราคาเลทราคาส่งห้าลูกสิบลูกพี่มาเถอะอุ๊ยอันนี้น่ารัก โทรละ จะได้เปิดสวมหัวต่อ ไปกันเร็วหน่อยเธอปะ
น่าไปตัวนึงไป
เอา อุ้มไปใกล้ๆลูก
ขายดีแน่นอน
อุ้มไปใกล้ๆเลย กระสอบนี้เดี๋ยวนับให้นะ แต่สี่สิบห้ากิโลเหมือนกันลูกค้า
วางสั่งเลยคุณคุณจัดการ
เขียนไม่หมดเลยเธอ มา อ่ะ เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวจะมายก เอส ดับเบิลยู เอช